ในวันเกียรมะอัลลอฮฺสุบฮานะฮะตะอาลาจะเอาบุคคลที่มีความสุขที่สุดเลยในวันในในโลกนี้นะแต่เขาเป็นชาวนรกบุคคลที่มีความสุขที่สุดอยู่บนโลกนี้แทบจะไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นอัลลอฮฺรู้ว่าใครตั้งแต่นบีอาดัมมาจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายของโลกอัลลอฮฺรู้ว่ามนุษย์คนไหนมันสุขที่สุดเลยใช้ชีวิตอย่างสุขสุขที่สุดเลยสุขแบบขั้นจิดสุดแลยอัลลอฮฺรู้ว่าเป็นใครแต่ ถูกตัดสินไปชาแนารกนะพะฝ่าฝืนอัลร้อ์ใช้ความสุขไปแบบที่ผมบอกใช้ความสุขไปฝ่าฝืนอัลร้อ์ไอ้คนเนี่ยที่สุดที่สุดอัลร้อ์จะเอาตัวมาในวัดเกียร์มและอัลร้อ์ก็จะจุ่มเขาไปในไฟนรกจุ่มซุปก็จุ่มแป๊บเดียวสป้าหงจุ่มแป๊บเดียวไม่ใช่ค้าง จุมแล้วขึ้นมาอัล้อจะเอาคนที่สุขสบายที่สุดบนโลกใบนี้จุมไปในไฟนรกชั่วครู่แปบ๊บเดียวและเอาขึ้นมาและก็จะถามคนคนนี้ว่านี่อยู่บนโลกดุญ,ญายายเคยได้รับความสุขสบายอะไรไหมคําตอบที่เราคาดว่าน่าจะได้มันน่าจะตอบว่าโอ้สุดสุดเลยเอ์อจ๋าเปล่า ไอ้นี่จะตอบว่าไม่เคยได้รับความสุขอะไรเลยแปลกไหมเพราะอะไรเพราะถูกไฟนรกตบเดียวล้างความสุขหมดจำไม่ได้แล้วว่าได้รับความสุขจุ่มไปในไฟนรกชั่วคู่ทําให้ลืมความสุขทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่สุขที่สุดบนดุนยาเลยนะแต่ถูกจุ่มไปในไฟนรกเนื่องจากฝ่าฝืนอรรร์สุขแล้วไม่ไม่ฉุกกดขอบคุณอลอร์มีความสุขแล้วไม่ฉุกกดขอบคุณอลอร์เนี่ยเ้วเป็นคนที่สุขที่สุดด้วยนะถูกจุ่มไปในไฟนรกแคตบเดียวลืมความสุขบนโลกดุญญาหมดเลยทั้งทั้งที่ตัวเอง ต้องเป็นคนแรกที่จะต้องนิกได้เพราะตัวเองสุขที่สุดแล้วแต่เบ่าเลยถูกจุ่มไปในไฟนรกต๊อเดียวทําให้ลืมความสุขต่างๆที่ตัวเองสเสวยมาดุนยาหมดเกลี้ยงเลยไม่เคยเลยก๊ไม่เคยได้รับความสุขเลยขนาดนั้นเลยตอ และอัลลอฮ์ก็เอาชายอีกเอาคนอีกคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่มีความทุกข์ที่สุดไม่มีใครเกินแล้วคนนี้ตั้แต่นะบีาดมมายังคนสุดท้ายของโลกเนี่ยคนนี้ทุกข์สุดแล้วอัลลอฮ์ทดสอบมากสุดแล้วนะครับผมทดสอบมากมากที่สุดเลยในบรรดามนุษย์ทั้งหลายสายชาติแต่เขาเป็นชาวสวรรค์เขาเป็นชาวสวรรค์น,นะและอัลลอฮ์ก็เอาเขาจุ่มไปในสวรรค์สวรรค์นนะ แป๊บเดียวและเอเลากก็ถามว่าอยู่บนดุนยานี่เคยทุกยากอะไรไหมความสุขในสวรรค์เชื่อคู่เนี่ยนะทำให้คนที่ทุกที่สุดในดุนยานี่เลิมความทุกตัวเองหมดเลยเพราะได้รับความสุขในสวรรค์แปบ๊บเดียวนะลบล้างความจําที่ตัวเองทุกมาทั้งหมดบนดุนยาตอบอเอล็์ไปว่าฉันไม่เคยได้รับความทุกอะไรเลยบนดุนยาจิดดูกันแล้วกันนี่แป๊บเดียวเนี่ยถ้าได้เข้าสวรรค์กันไม่ต้องออกกันแล้วนี่จะขนาดไหน